อมละรวยว่ามาละรวยผู้ขาเสกเด้อใส่แป้ง แล้วสิเป้าไปตามลม อมคาถาลิ้นทอง ของสัมมาปะโครุม สิจมมวยขันมนกา อา คาถาทำจบสิ้นลิ้นท้องกาละเวกเสกมนขังใส่ปูเทาหอดยามเศร้า ยาสติงเออเออ ฟังเร็วมีเด้ออีเง ติง ลืมเขียวมากพันยา อ้อกุตูสิมมาลีให้ก่อกวมโอ้ยคุ้มกัง คือเทือกวานจัง คุณผู้ฟังอย่างเอาห่วง หน้าปิดตัวโมปิดด่านปิดทวารทางเก่าอย่างเอานอนจุนแจง โอ้ โอ้ พวกแม่ป้าพ่อลุงกับทั้งสาวดอกสำน้อยได้ฟังคอยให้คิดถึง ลำทำนองกาลสินสารข้ามกาเต้นก้อน นะครับเอาเอาไว้สำนีก้อนมันสกินเวลาของเสียงวิหกนะครับ
อ๋อว่าหน่อยก็หน่อยอีหลีตัวนี้แม่ ว้าดหน่อย
มาเอิบเสริมแมวมาเอิบเสริมลูกเต้านะครับ
บ่ เออหน่อยก็หน่อย
อ่าเป็นนั้นก็ได้มาอันนี้แนะนำพอต้องขอกราบประทานอภัยแฟนเพลงของเสียงวิหกนะครับเพราะว่า นกพงศกรเคยไปอยู่น้ำผมเคยไปเป็นแดนเซอร์
ค่ะ
เคยไปเป็นพระเอกน้อย นะครับลำเรืองสังต้องงอปายุคนั้นสมัยนั้นนะสิเป็นแอนอรดีฮอตดี้ทวีศักดิ์นกพงศกรนะครับหลายๆท่านที่อยู่ในศิลปินผู้ไทยวันที่แปดนะครับเปิดฤดูกาลศิลปินผู้ไทยมีกลุ่มปิดด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทหน้าเวทียังว่างรอพี่รอน้องครับ
บ่รับหางเครื่องอีกบ่
รับอยู่ครับ
รับหมอลำมาล่ะ
อ่าหมอลำก็สลับกันรับจังแมนสลับอยู่
ไอ้ ตำแหน่งหัวหน้าว่างอยู่บ่
ว่างครับว่างว่างว่าง โอ้ยว่างมีวาสนาวะเนาะ
สมัครอยากเว้าน้ำแต่น้อย โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อดีใจค่ะบ่ได้พ้อกันโดนอีหลีค่ะ บ่ได้พ้อกันโดนมากๆเลยเพราะว่าแม่นางก็บ่ขึ้นเวทีแต่เกือสิย่องเลยอันเลี้ยวเบิ่งหน้าแม่ให้ยังลูก อันเด็กน้อยเนี่ยก็บ่เหลือเด้ <laughs> ซุมือมีแต่เด็กน้อยเป่าแค้นเด้
ครับแมน
เป่าดีเนาะล่ะเนาะ อีกจักบาทเหมือนกันนะอยากฟังอีกหน่อยนึง
เป่า เอาไล่ไหน
เออกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ก็ว่าไปเลย
ว่า
เสียงไม่ยินเด้อ
เก่งครับเป่าปีก็ได้เป่าแค้นก็ได้เล่นพิณก็ได้ตีกลองก็ได้คนอัจฉริยะคือนะครับคอปเตอร์วงศิลป์ครับ
เดี๋ยว นิ้วมึงก็สมังงามแต่ละไส้ มึงดูนิ้วปันว่านิ้วไม่ยิ่ง อันมันเสียงหน่อยหรือเสียงใหญ่นี่ไส้ แม่แม่เสียงใหญ่เด้ มันนี่หมอกกาดย่อยพลอยพาพนาสิน
สดๆครับ
อินทนินแซมโสดพงใบขานา ไม่ อาพิลุ่มซุ่มทนกระโดนแดงแข็งลน โอ้ยน้องพี่กระแสฝนขันอาบเอาแล้วอองเข้าเข้าชอจี ฟ้าละการมือนี้อากาศโปร่งสมองใส ดูแสงไฟละเอียบบอนพนางสิลำรอง และมองเห็นคนมานาแน่นให้นางขอเป็นแฟนนะอายพอกิ่วโกง ว่าจังไหนพอชมยงเห็นว่ารูปน้องกี่ลายหรือใครเก ยานบ่สม ขอฝากฮักเป็ดยอดอมพ้อยหงราตรี บาทะลงเวทีจึงสังคัญ ขันทอนแจง
อ่อนซ่อนสวดสวดยักบาทนะครับ
อ้าวคนละหน่อย มักพูดหน่อยเล่าล่ำหน่อยศิริพรก็ล่ำหน่อยแม่นบ่ ล่ำพูละครึ่งนะ
ผมขอหนึ่งได้ป่ะครับ
ขอยัง
ตั้งแต่ผมบ่ทันเปลี่ยนหมอลำผมแบกวิทยุน้อย
บ่
นะครับยางตามก้นกล้วยเลี้ยงกล้วยวันตัวพบรักที่หัวลำโพงจะได้ไหมครับ
โอปรัก ปาดขอล่ำได้บ่
ผมมักบักคักเลยเด้แต่ผมเป็น
ไผ
เด็กน้อยเลี้ยงกล้วย
ไผล่ะสิไปจื้อได้ล่ะบ่นี่
ได้พอจักหน่อยบ่
ได้ยินแต่ลูกๆหลานๆเขาล่ำแหม
ผมมักคักก่อนนี่
โอ้ยเอาก่อนไม่ซา
เอาก่อนไหน
เอาก่อนตำนานซะเป็นอย่างละแม่โบลักสีดำไปจังสีรถแม่
อ๋อก่อนตำนานว่ะ
เออก็ได้ก็ได้อะ
เอาได้ได้ค่ะโบรักสีดำนะคะ
โอเค ครับ
เอาย่องอาจารย์
แต่ว่าพบรักที่หัวลำโพงในเป็นก่อนที่ผมมักคุณศิริพรตั้งแต่เออ
ถ้าเจ้าไปล่ำหลายแล้วจื้อบ่ได้แล้ว
ก็แล้ว โอ้
ว่าบ่ได้ขึ้นเวทีโดนเลยเด้
คือวีรพงษ์เหรอวีรพงษ์
โดนนี่ลีค่ะโดนมากๆเลยค่ะแต่ว่าปีนี้รับงานกฐินอยู่สี่หางานนี่
ครับ ว้าย
สบายเฮ็ดบุญ
ครับ
สบายเฮ็ดบุญกฐิน
รับเพชรบุญมันเถอะอาจวดมาอาจารย์นักดนตรี
ค่ะ
ครับเวลามาหน่อยอย่างพี่น้องทางบ้านเพื่อนดา
สูแดนเซอร์ละสู เขาไปเต้นเขาไปเต้นให้เฮาเนี่ยเขายิงคืออย่างนี้
ครับบ่เป็นหยังเอาเลยเฮาฟอนเลย
คันว่ามีผู้เต้นผมกับน้องเป็นผู้เต้นก็ได้ครับแม่
แมนแมน
เป็นทั้งโคศกเป็นทั้งผู้เต้นให้แม่นี่แหละครับไป
คอปเตอร์ว่างแค้นละ มาเต้นน้ำกันบักละว่างแค้นไว้ว่างแค้นไว้ ครับ
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมัน มีโรม ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม มีผูกโบให้น้อง น่ามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งคง หลบสายตาคมเมื่อพี่ช่องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าอย่าลืมดอกฟักทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้องโบบูใจน้องเป็นโบรักสีดำ
เชิญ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 
ลืมคำมาและสัญญาบอกว่าลืมคำมาและสัญญาบอกว่าผมชาติแล้วสิขอละน้องแต่งงานเงินสุบานสิขอแต่งไปเอาโบสำเนาสวนปวดลูกตั้งแล้วเสียงยังแววแล้วติดหูน้องอยู่เสียงยังแววแล้วติดหูน้องอยู่จะบอกให้หูเป็นวันต้องเสียใจผูกน้องไว้ในโบรักสีดำแล้วก็จดจำเอาไปใส่ใจใช้นาน วันนัดไปใช่มาไม่เห็นนานว่าพันจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาพันแต่ว่าฉันไม่คันสายตาว่าน้องหญิงที่จริงไม่ใช่น้องนา ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมนะคะยังทำและก็มันสัญญาตามชีวานี้ยังได้จดจำมองโบผู้ผมเป็นผมโบสีชมพูแต่โบผู้ใจหนูทำไมล่ะเป็นโบสีดำโอ้ยมีตั้ง ตั้งแต่เขาไม่จำเพียงที่มองคำของสัญญาหาไม่ เจอ คนก็เจอแล้วเมื่อหาเวคนก็เจอแล้วเมื่อหาเว อุกใจได้มันยังคิดพอนาสิไปทาอยู่ใส่มันก็ได้ให้รักมากินน้ำตะรินตรงหอนตะบอดนอนเดือน เดือนเลือนไป มีไม่มีความหวัง อาจจะซ่อนรักบางว่าฉันทางก็ยัง รู้ว่าหัวใจปากกลางหัวใจผู้ดูช้ำดูคืน ก็ห่างจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่เขารักคนอื่นโอ้ผู้ผมอาจจะพาน้องเขาทั้งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน
ขอบคุณครับ
รักคนความเจ็บช้ำรักคนที่ความเจ็บช้ำรักสีดำน้องน้องมน เสีเมาบ่ที่ทำน้องมันซ้ำคนสะกดใจ
เชิบเชิบ เฮ้
นั้นเขาลงคอย หัวใจ
เชิ
กลุ่ม
บ
อ๋อ สมก็ไม่ได้ขึ้นไปที่เลยค่ะ
ครับ
โบรักสีดำตลอดค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาก้อนเดียวดิ
ตอนเดียวนี้ละ
นอ
มันเสียเวลาเพิ่น
ครับ
มาพ่อให้เห็นหน้าเห็นตาซื่อๆนะคะ
ครับ
มันก็เมิดมือเฮ็ดดอกไม้อยู่วัดนะคะ
สดๆจากบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ เอาใครตบมือดังๆขอให้รวยขอให้รวยถูกหวยทุกคนค่ะ อันนี้คนมักได้มักนะคะ
สาธุสาธุสาธุสำหรับผมนะครับวีรพงษ์วงศิลป์พร้อมด้วยนะครับ ศิริพรอภัยพงศ์พร้อมด้วยพระเอกน้อยคอปเตอร์วงศิลป์เอาไว้เพียงแค่นี้ละนะครับมันจะกินเวลาพีเวลาน้องนะครับขึ้นมาเอิบมาเสริมขึ้นมาเห็นหน้าเห็นตาแฟนคลับ
ค่ะ
ของเสียงวิหกเอากับภูมิใจเริ่มบ่แม่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เอาไว้ซ้ำนี่กันแล้วกันเนาะ
ไว้สำนีเนาะเพราะว่านักร้องหลายหลายถ้าฟังผู้บนเสียงบ่แหบเนาะค่ะอันนี้ร้องมันจะร้องเสียงแหบเลยนักร้องเสียงใสค่ะ
แมน
ใสหัวไปค่ะ
โอ้
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ฮักพี่น้องก็เก่าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับ
ไปรับติ๊บ